สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับ ครูก๊อฟนะครับในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ วันนี้ นะครับเราก็จะมาเริ่ม เรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะครับ เรื่องเทคโนโลยีกับมนุษย์นะครับ เทคโนโลยีกับมนุษย์ นะครับ จะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ วันนี้เราก็จะได้มา เรียนกันนะครับ เทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีคืออะไร ความหมายตามรากศัพท์ในภาษาละตินนะ หมายความว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างหรือพัฒนาขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาสนองความต้องการหรือ เพิ่มความสามารถในการทำงาน มนุษย์นะครับ ถ้าเป็นความหมาย ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับ พุทธศักราช 2554 นะครับ ก็ หมายความว่าวิทยาการที่นำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางปฏิบัตินะครับ อุตสาหกรรมเป็นต้นนะครับ ความหมายตามหน่วยงาน Technology and Engineering Bring STEM to Life นะครับ ก็หมายความว่าเป็นนวัตกรรมของมนุษย์ นะครับ และ 4 นะครับ ความหมายตามพจนานุกรมของโคลินนะครับ ให้ความหมายของเทคโนโลยีว่าเป็นความรู้และทักษะที่มีต่อสังคมมนุษย์นะครับ ต่อไปนะครับ รูปแบบของเทคโนโลยีนะครับ รูปแบบที่1นะครับ ก็ได้แก่ เทคโนโลยีในรูปแบบของผลิตภัณฑ์นะครับ หรือว่า Product นะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ เป็นผลิตภัณฑ์หรือชิ้นงานรวมถึงวัสดุ อุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงาน นะครับ อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันนะครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น โดรนนะครับ อะไรอีกล่ะ มากมายเครื่องซักผ้านะครับ ทีวีตู้เย็นนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นเทคโนโลยีนะครับ รูปแบบที่2นะครับ เทคโนโลยีในรูปแบบของกระบวนการนะครับ หรือ process นะครับ เทคโนโลยีที่เป็นกระบวนการนะครับ หรือมีการจัด ระบบขั้นตอนในการทำงานนะครับ เช่นอะไร เช่นระบบการให้น้ำอัตโนมัตินะครับ ในฟาร์ม ที่ทันสมัยนะครับ เดี๋ยวนี้ ในการทำการเกษตรเนี่ยนะครับ ก็จะมีการ เอาเทคโนโลยีเอาระบบเทคโนโลยีพวกนี้นะครับเอากระบวนการพวกนี้มาช่วยในการที่ทำงานเช่นระบบการให้น้ำอัตโนมัติ นะครับให้น้ำพืชอัตโนมัติระบบการ วัด ค่าของดินนะครับ ความเป็นกรดเป็น เบสนะครับว่า มีความเหมาะสมในการที่อาจจะเพาะปลูกหรือไม่อย่างไรนะครับวัดความชื้นในดินนะครับ อย่างเช่นนะครับระบบการให้น้ำอัตโนมัติเนี่ย ก็จะมี เซ็นเซอร์ที่คอยวัด ความชื้นในดินนะครับว่าความชื้น ในดินประมาณนี้นะครับแห้งเกินไปหรือว่า ชื้นเกินไปหรือเปล่านะครับถ้าแห้งเกินไปก็ ระบบเซ็นเซอร์ก็จะสั่งให้ ลดน้ำระบบลดน้ำเนี่ย ลดน้ำ โดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้อง ไป คอยลดคอยอะไรนะครับ ระบบตัวนี้ก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับเพียงแค่ คอยสังเกตนะครับแล้วก็คอยดูแลสั่งการนะครับ จากเจ้าของฟาร์มนะครับเดี๋ยวนี้ก็ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ระบบ ผลิตไฟฟ้าพลังงานลม นะครับ ผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำต่างๆนะครับ ในตัวอย่างในสไลด์ก็จะเป็นระบบรีดนมวัวอัตโนมัติเนี่ยนะครับ ก็จะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีการพัฒนาระบบต่างๆมากมายมาช่วยมนุษย์ในการทำงานเพื่อความสะดวกสบายนะครับ รูปแบบที่3นะครับเป็นเทคโนโลยีในรูปแบบของ ผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์นะครับและกระบวนการ Product and Process นะครับเป็นลักษณะ ผสมผสานระหว่าง Product และ Process ในหลายบริบทนะครับเทคโนโลยี เป็นการทำงานร่วมกันทั้งสองอย่างนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับอย่างอาทิเช่นนะครับเครื่องบันทึกเงินสดนะครับมีการทำงานปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวเครื่องคอมพิวเตอร์กับโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของเทคโนโลยีรูปแบบที่3นะครับเครื่องบันทึกเงินสดเนี่ยเราก็สามารถพบเห็นได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับที่นำมาใช้นะครับในการ คิดเงิน รับเงินทอนเงินต่างๆนะครับ รวมถึงการปริ้นสลิปออกมาก็คือเครื่องหนึ่งเนี่ยครบวงจรเลยนะครับเป็นการผสมผสานระหว่าง ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเทคโนโลยีกับกระบวนการนะครับในการ จ่ายเงินทอนเงินต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นแนวคิดหลักของเทคโนโลยีนะครับ แนวคิดที่1นะครับ ก็เป็นการพัฒนาแนวทางในการแก้ปัญหานะครับ ตัวอย่าง ง่ายๆนะครับ เช่น มานีนะครับไม่มีที่ใส่ดอกไม้นะครับ ที่อยู่ในมือไม่มีที่ใส่ดอกไม้ ก็จึงเปลี่ยนขวดน้ำพลาสติกให้เป็น แจกันใส่ดอกไม้นะครับ จากสถานการณ์นะครับ ก็จะเห็นว่ามานีเนี่ยมีแนวทางในการปฏิบัติในการแก้ปัญหาโดยการใช้เทคโนโลยีนะครับก็คือกรรไกรนะครับ เพื่อแก้ปัญหา นะครับที่ใส่ทำที่ใส่ดอกไม้นะครับ ได้อย่างสร้างสรรค์ อันนี้ก็เป็นแนวคิดง่ายๆที่ทำให้เกิดเทคโนโลยีขึ้นมานะครับ เป็นสถานการณ์ที่มนุษย์นำเทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ปัญหานะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่1นะครับ เมื่อเกิดปัญหานะครับ จึงเกิดการสร้างสรรค์นะครับ เกิดเป็นเทคโนโลยีขึ้นมานะครับ แนวคิดที่2นะครับ การตอบสนองความจำเป็นและความต้องการของมนุษย์นะครับ สิ่งจำเป็นนะครับ สิ่งที่มนุษย์ขาดแล้วไม่สามารถดำรงชีวิตได้นะครับ อาจเสียชีวิตหรือประสบความลำบากนะครับ เช่นอาหารนะครับ บ้านนะครับ เสื้อผ้า ยารักษาโรคนะครับ สิ่งที่ต้องการนะครับ สิ่งที่มนุษย์ขาดได้ในการดำรงชีวิตนะครับ แต่ว่า มนุษย์เนี่ย ต้องการที่จะมีเพื่อ ทำให้ดำรงชีวิตได้สบายมากขึ้น เช่นโทรศัพท์นะครับ เครื่องประดับนะครับ เครื่องบินนะครับ วิทยุ นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งที่มนุษย์ต้องการนะครับ ถ้าถึงจะไม่มีนะครับ มนุษย์ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ไม่มีโทรศัพท์ ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ ไม่มีเครื่องประดับ ไม่มีเครื่องบิน ไม่มีวิทยุ ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องการ นะครับ สิ่งที่จำเป็นนะครับ สิ่งที่จำเป็น ก็คือ ขาดแล้วไม่สามารถดำรงอยู่ได้นะครับ ที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับ ประเภทของเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีนะครับ ก็แบ่งออกเป็นหลายประเภทนะครับ ประเภทที่1นะครับ เทคโนโลยีการศึกษานะครับ เทคโนโลยีการศึกษานะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพนะครับ ด้วยการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาประกอบการเรียนการสอนนะครับ เช่นการผลิตสื่อการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ เช่นที่ครูได้ผลิตขึ้นมานะครับ เป็นสื่อการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ สื่อ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ หรือเรียกสั้นว่า CAI นะครับ สื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอนจะเป็นสื่อที่ ถูกสร้างขึ้นมาแล้วครับ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง สามารถเรียนรู้วนซ้ำได้จนกว่าจะเข้าใจนะครับ ได้เองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ เกมการเรียนรู้ต่างๆนะครับ อะไรอีกล่ะการทำข้อสอบออนไลน์ ต่างๆเหล่านี้ครับเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีนะครับในการศึกษาทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ทำให้เกิดช่องทางการสื่อสารใหม่นะครับสะดวกประหยัดเวลานะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศการและการสื่อสารเนี่ย เราจะเรียกสั้นๆ ในภาษาอังกฤษว่า ICT นะครับย่อมาจาก Information and Communication Technology นะครับที่เราคุ้นหูกันในคำว่า ICT ระบบ ICT นะครับ การสื่อสารนะครับ เช่น การสื่อสารผ่าน โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ Facebook อีเมล นะครับ Twitter Line นะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับล้วนเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเทคโนโลยีการเงินและการธนาคารนะครับ Financial Technology นะครับที่เราเห็นชัดเจนได้ในชีวิตประจำวันเลยก็คือ ตู้ ATM นะครับ ที่เราไปถอนเงินนะครับฝากเงินก็ได้นะครับอัพบัญชีนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับตู้ ATM มีความสามารถหลากหลายนะครับ ยืนยันตัวตนในโครงการต่างๆของรัฐบาลก็เห็น ใช้ตู้ ATM นี่แหละนะครับ ในการ อำนวยความสะดวกนะครับ เมื่อก่อนนี้ การที่จะกดเงินในตู้ ATM ก็ต้องมีบัตรนะครับบัตร ATM ต้องทำบัตร ATM นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ การกดเงิน ไม่จำเป็นต้องใช้บัตรก็ได้นะครับ กดเงินโดยใช้ รหัส นะครับส่งผ่านในโทรศัพท์มือถือก็สามารถ กดเงินได้โดยไม่ใช้บัตรนะครับ สะดวกสบายมากขึ้นไปอีกนะครับต่อไปนะครับเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมนะครับ เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม Green Technology นะครับ มีบทบาทในด้านสิ่งแวดล้อมช่วยวางแผนแก้ไขนะครับฟื้นฟูสภาพแวดล้อมและช่วยลดมลภาวะนะครับ ปัจจุบันนะครับมีการให้ความสำคัญนะครับและก็ตระหนักถึงเทคโนโลยีเนี่ยที่ ช่วยสิ่งแวดล้อมรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนา รถยนต์นะครับ ระบบ EV นะครับ ระบบการทำงาน โดยระบบไฟฟ้านะครับรถยนต์ไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าต่างๆนะครับ เพื่อช่วยลดมลภาวะนะครับ ในอากาศในการปล่อย มลพิษควันพิษคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆนะครับโดยการหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า นะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยคาดว่าการใช้ ยานพาหนะที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะลดลงหรือ จนกระทั่งหมดไปนะครับเพราะว่า ใช้ คนเนี่ยหันมาใช้ ยานพาหนะประเภท พลังงานไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับ การเทคโนโลยี ที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเช่นอะไรอีกล่ะก็เช่น เตาเผาไร้มลพิษอะไรเงี้ยนะครับ การผลิตผลิตภัณฑ์ที่ ช่วย ลดขยะเช่นการทำ ภาชนะนะครับการทำภาชนะ จากวัสดุธรรมชาตินะครับเช่นการทำจานทำแก้วทำหลอดนะครับ จากวัสดุธรรมชาตินะครับ ที่มีให้เห็นมากขึ้นนะครับในทุกวันนี้นะครับก็ เป็นการ พัฒนาเทคโนโลยีที่ มีบทบาทในการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ เทคโนโลยีการเกษตรก็จะช่วยให้เกษตรกรนะครับทำงานได้ง่ายและก็รวดเร็วขึ้นนะครับ และสร้างผลผลิตที่มีประสิทธิภาพนะครับอย่างเช่นที่ครูได้กล่าวไป ในเบื้องต้นนะครับว่า มีการพัฒนาระบบการให้น้ำพืชเนี่ยอัตโนมัตินะครับมีการ ใช้โดรนบังคับนะครับ แทนการใช้คนนะครับเพื่อพ่นยาต่างๆนะครับ มีการตรวจวัดตรวจสอบคุณภาพดินนะครับมีการควบคุม โรงเรือนนะครับด้วยระบบอัตโนมัตินะครับ มีเครื่องจักรนะครับ ขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับในการเก็บเกี่ยวผลผลิตในการทำแปลงเกษตรเนี่ยนะครับอันนี้สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเทคโนโลยีทางการเกษตรที่ถูกพัฒนาขึ้นนะครับ การเพาะเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ หลากหลายมากมายนะครับเทคโนโลยีทางการเกษตรนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับ เทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับก็จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับให้กับผู้ป่วยนะครับให้ทำให้การรักษาเนี่ยมีความ ง่ายและก็รวดเร็วนะครับเช่น เทคโนโลยีอะไรล่ะก็คือ เวลาที่นักเรียนเนี่ยไปโรงพยาบาลนะครับเทคโนโลยี ง่ายๆที่เราพบเห็นตามโรงพยาบาลก็คือเครื่องวัดความดันนะครับเครื่องวัดความดัน นะครับเครื่องอะไรอีกล่ะเครื่องช่วยหายใจ นะครับ เครื่องเอ็กซเรย์ต่างๆนะครับ และปัจจุบันก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมากมายนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับ ที่ถูกผลิตขึ้นมาพัฒนาขึ้นมานะครับ เหล่านี้ก็เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ทั้งสิ้นอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีประเภทต่างๆนะครับที่ถูกใช้ในวงการต่างๆประเภทต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของระบบทางเทคโนโลยีนะครับ ก็คือระบบที่ประกอบด้วยการทำงานร่วมกันขององค์ประกอบของเทคโนโลยี ซึ่งองค์ประกอบทางเทคโนโลยีเป็นความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆดังนี้นะครับ1นะครับตัวป้อนนะครับตัวป้อนหรือว่า input นะครับ ตัวป้อนหรือ Input นะครับ ส่งต่อไปยัง กระบวนการทางเทคโนโลยีนะครับ เข้ากระบวนการทางเทคโนโลยีเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เกิดเป็นผลลัพธ์นะครับ หรือผลผลิตนะครับ output outcome นะครับ และ ต่อไปที่ข้อเสนอแนะหรือ feedback นะครับ ให้ผลอย่างไรก็มาปรากฏในข้อเสนอแนะหรือ feedback นะครับ แล้ววนกลับมาที่ตัวป้อนนะครับ หรือ input เป็น วงจรแบบนี้เป็นระบบแบบนี้นะครับ เรียกว่าระบบทางเทคโนโลยีนะครับ ตัวป้อนนะครับ ตัวป้อนในระบบของเทคโนโลยีนะครับ ก็หมายถึงความต้องการหรือปัญหาที่เกิดจากความจำเป็นของมนุษย์นะครับ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ โดยตัวป้อนจะตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์นะครับ ตัวป้อนที่ทำให้เกิดเทคโนโลยีนะครับ อย่างดังตัวอย่างนะครับ ตัวป้อนของการสร้างรถไฟฟ้านะครับ คืออะไรก็คือเกิดจากความต้องการ ยานพาหนะที่สามารถ ใช้เดินทางได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในสภาวะจราจรที่ติดขัดนะครับ ขนส่งผู้โดยสารได้จำนวนมากและประหยัดเวลาในการเดินทางนะครับ แต่เห็นได้ว่าตัวป้อนหรือ Input เนี่ยมันก็คือความต้องการนะครับ ความต้องการหรือว่าปัญหานะครับ ที่มนุษย์ ได้พบเจอในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วคิดว่ามันจำเป็นจะต้อง มียานพาหนะประเภทนี้นะครับ มาตอบสนองความต้องการจึงเกิด สิ่งที่เรียกว่ารถไฟฟ้านะครับ ขึ้นมานะครับ ดังรูปนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับ กระบวนการทางเทคโนโลยี นะครับ กระบวนการทางเทคโนโลยีก็จะมี 7 ขั้นตอนนะครับ 7 ขั้นตอนของกระบวนการทางเทคโนโลยีก็จะประกอบด้วย 1 นะครับ การระบุปัญหาหรือความต้องการ 2 รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหา 3 เลือกวิธีการแก้ปัญหา 4 ออกแบบ วิธีการแก้ปัญหา 5 ทดสอบ 6 ปรับปรุงแก้ไขประเมินผล 7 นะครับ สุดท้ายนะครับนำเสนอผลงานนะครับ ก็เป็น 7 ขั้นตอนนะครับ เป็น 7 ขั้นตอนของกระบวนการทางเทคโนโลยีนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของทรัพยากรนะครับ ทรัพยากรนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับกระบวนการทางเทคโนโลยีนะครับ เนื่องจาก ทรัพยากรเนี่ยนะครับจะถูกนำไปใช้ในขั้นตอนต่างๆของกระบวนการเทคโนโลยีนะครับ ทรัพยากรนะครับสิ่งแรกก็คือมนุษย์นะครับ มนุษย์นะครับคือผู้ใช้สติปัญญาหรือความรู้นะครับ ทักษะความสามารถในการแก้ปัญหานะครับ การออกแบบวิเคราะห์ในกระบวนการของเทคโนโลยีนะครับ ทรัพยากรถัดไปก็คือได้แก่ ข้อมูลและสารสนเทศนะครับ คือความรู้ในสาขาวิชาต่างๆนะครับ หรือหลักวิทยาการที่เป็นพื้นฐานในการสร้างเทคโนโลยีนั้นๆนะครับ ต่อไปนะครับได้แก่วัสดุนะครับวัสดุต่างๆที่ทำให้เกิดชิ้นงานนะครับ เช่นอิฐหินปูนทรายกระดาษเหล็กไม้นะครับยางลวดนะครับเป็นต้นนะครับ ทรัพยากรนะครับถัดไปก็คือเครื่องมือและอุปกรณ์นะครับ บางเทคโนโลยีนะครับมีความซับซ้อนนะครับต้องใช้เครื่องมือนะครับที่เป็นเครื่องมือเฉพาะเจาะจงในการ สร้างเทคโนโลยีนั้นขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นทรัพยากรนะครับประเภทพลังงานนะครับก็เป็นองค์ประกอบสำคัญในการขับเคลื่อน การทำงานของกระบวนการทางเทคโนโลยีนะครับเช่น ผลิต รถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมานะครับก็จะต้องมีพลังงานไฟฟ้าเนี่ยในการขับเคลื่อนรถยนต์ รถไฟฟ้าชนิดนั้นนะครับ ต่อไปนะครับทุนและสินทรัพย์นะครับในการ ทำงานกระบวนการต่างๆทางเทคโนโลยีต่างๆแน่นอนนะครับจะต้อง มีทุนและสินทรัพย์นะครับที่จะใช้ในการลงทุนในกระบวนการทางเทคโนโลยีนะครับ และสุดท้ายนะครับเวลานะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีนะครับมีหลายระดับตั้งแต่ง่ายไปจนถึงซับซ้อนนะครับจึงทำให้ใช้เวลานะครับที่แตกต่างกันนะครับในการสร้างกระบวนการหรือสร้างผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นทรัพยากรนะครับทางเทคโนโลยีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นผลผลิตหรือว่าผลลัพธ์นะครับ output outcome ที่เกิดขึ้นนะครับ ผลจากกระบวนการแก้ปัญหานะครับก็คือผลจาก process นะครับเมื่อ process เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเกิดผลผลิตนะครับหรือผลลัพธ์นะครับ จาก กระบวนการแก้ปัญหานะครับ เช่นผลิตภัณฑ์หรือวิธีการใหม่ๆนะครับที่ตอบสนองความต้องการในชีวิตประจำวันนะครับ หรือความต้องการของมนุษย์นะครับช่วย ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายผลนะครับผลสะท้อนกลับนะครับหรือว่า feedback นะครับ ก็คือขั้นตอนที่นำผลิตภัณฑ์หรือผลลัพธ์เนี่ยมาวิเคราะห์และก็ปรับปรุง ให้สมบูรณ์นะครับตามที่ต้องการมากขึ้นอยู่ในขอบเขตของความคุ้มค่าและต้นทุนที่จำกัดไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ นี่ก็เป็น เรียกว่ากระบวนการนะครับของเทคโนโลยีนะครับ4ขั้นตอนนะครับ ครับแล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับ ของการเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนก็คือผลกระทบและก็การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี นะครับ ผลกระทบ ของการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมานะครับก็จะมี ผลกระทบหลากหลายด้านด้วยกันนะครับวันนี้ก็จะหยิบยกขึ้นมาใน4ด้านนะครับหนึ่งก็คือด้านของสิ่งแวดล้อมนะครับ เทคโนโลยีนะครับมีผลในด้านบวกและลบต่อสิ่งแวดล้อมในธรรมชาตินะครับด้านลบเช่นอะไรเช่น การผลิตรถยนต์นะครับที่ต้องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เมื่อรถยนต์ถูกใช้งานนะครับควันจากท่อไอเสียนะครับก็จะ ทำลาย ชั้นบรรยากาศนะครับหรือทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เราเห็นได้ชัดนะครับ การพัฒนาของเทคโนโลยีต่างๆการความก้าวหน้าของ กระบวนการผลิตต่างๆทำให้เกิด โรงงานนะครับ การตั้งโรงงานนะครับการต้องบุกรุกพื้นที่ธรรมชาติตัดไม้ทำลายป่าเพื่อปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับ อันนี้ก็เป็นผลด้านลบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับด้านบวกก็อย่างเช่น การผลิต ภาชนะวัสดุหรืออุปกรณ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับการผลิต เทคโนโลยีต่างๆที่ช่วย ขยายพันธุ์ พืชขยายพันธุ์สัตว์นะครับที่ใกล้สูญพันธุ์ที่หายากต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นผลทางด้านบวกนะครับต่อไปนะครับผลกระทบของการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับในด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งมีผลกระทบกับระบบธุรกรรมทางการเงินนะครับ ของมนุษย์นะครับ จะเห็นได้ว่าทุกวันนี้นะครับ สังคมของเรานะครับ จะถูกเรียกว่าสังคม ไร้เงินสดทำไมถึงเรียกว่าสังคมไร้เงินสดนะครับเพราะว่าการจะซื้อของนะครับทุกวันนี้ไม่ต้องควักกระเป๋าไม่ต้องพกเงิน ก็สามารถซื้อของได้นะครับสามารถทำธุรกิจได้นะครับโดยการโอนเงินนะครับ โอนเงินผ่านมือถือ นะครับ โอนจ่ายเงินโอนเงินนะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับโดยที่ไม่ต้องเบิกเป็นเงินสดออกมาซื้อของนะครับ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ เห็นได้ชัดนะครับเห็นได้ชัด จะสังเกตว่าธนาคารนะครับทุกวันนี้ธนาคารที่เป็นสำนักงานนะครับ ที่ตั้งธนาคารต่างๆปิดตัวลงสาขาต่างๆปิดตัวลงนะครับ การจ้างพนักงาน นะครับที่ทำงานในธนาคารเนี่ยลดน้อยลงนะครับไม่มีการเปิดสาขาใหม่นะครับมีแต่ยุบสาขานะครับเพราะอะไรก็เพราะว่า มีระบบธุรกรรมทางการเงินนะครับที่เป็นเทคโนโลยีนะครับ ผ่านโดยการทำธุรกรรมผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ มากขึ้นแล้วก็มีการพัฒนา นะครับให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ จนไม่ต้องใช้พนักงานที่เป็นมนุษย์นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับในด้านเศรษฐกิจนะครับที่เราเห็นกันนะครับ ต่อไปนะครับด้านการเมืองนะครับผลกระทบด้านการเมือง ก็คือแสดงออกมาในลักษณะของสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมมีอิทธิพลในการตัดสินใจทางการเมือง และนโยบายกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับของรัฐนะครับ ทุกวันนี้นะครับ มีระบบที่เรียกว่าระบบช่วยในการตัดสินใจนะครับ ระบบประเมินความเสี่ยงต่างๆนะครับ มาช่วยให้มนุษย์ทำงาน และตัดสินใจในการทำงานได้อย่างแม่นยำนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ และสุดท้ายนะครับ ผลกระทบทางด้านวัฒนธรรมนะครับ สิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมที่ได้เปลี่ยนวิถีการดำรงชีวิต และวิธีการทำงานของมนุษย์นะครับ อย่างเช่น การสื่อสารนะครับ จากเมื่อก่อนนะครับ การสื่อสารอาจจะต้องเขียนจดหมายส่งถึงกันนะครับ การเขียนข้อความส่งถึงกันนะครับ ผ่านกระดาษ ผ่านสื่อนะครับ โดยการเขียนนะครับ โดยการบันทึกนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ในการสื่อสารนั้นทำได้รวดเร็วนะครับ เพียงเรามีแอปพลิเคชันนะครับ ในรูปแบบของ Messenger นะครับ ไม่ว่าจะเป็นFacebook Line นะครับ เราก็สามารถส่งข้อความพิมพ์ข้อความถึงกันได้นะครับ ในการประชาสัมพันธ์สื่อต่างๆนะครับ ประชาสัมพันธ์อาจจะเป็นรถ ประกาศหรือว่า เป็น เสียงตามสายวิทยุนะครับ อาจจะเป็น โทรทัศน์ทีวีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมี ช่องทาง อีกหลายช่องทางเพิ่มขึ้นมา เช่น การโฆษณา ประชาสัมพันธ์ผ่าน โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์นั้น ใช้งานกันมากขึ้นนะครับ ใช้งานกันมากขึ้น แพร่หลายมากขึ้นนะครับ และมีการเข้าถึงสื่อเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะครับ กว่าสื่ออื่นๆนะครับ ก็เป็นวัฒนธรรมที่เปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับ เพราะผลกระทบในการพัฒนาของเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ ง่ายๆนะครับ ในชีวิตประจำวันที่ครูได้ยกตัวอย่างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ